อายุ สิบห้า ปีแล้วยังไม่มีประจำเดือน หรือว่าแตกเนื้อสาวแล้วเริ่มมีหน้าอกแล้ว สาม ปีผ่านไปก็ยังไม่มีประจำเดือน
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ การมีประจำเดือนนะคะ เป็นสัญญาณแล้วก็เป็นขั้นตอนสำคัญของการเข้าสู่วัยรุ่นหรือวัยเจริญพันธุ์ของเด็กผู้หญิงค่ะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในสัญญาณที่บอกถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะว่าเด็กหญิงคนนั้นนะคะกำลังจะเปลี่ยนไปเป็นสาวในไม่ช้าค่ะ อายุที่เหมาะสมในการก้าวเข้าสู่การเป็นวัยรุ่นสำหรับเด็กผู้หญิงนะคะ ก็จะอยู่ที่ แปดถึงสิบสาม ปีค่ะ ส่วนเด็กผู้ชายนะคะจะอยู่ที่ เก้าถึงสิบสี่ ปีค่ะ แปด ขวบเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นเด็กมากๆเลยนะคะ การมีประจำเดือนโดยเฉพาะในเด็กที่อายุน้อยๆนะคะ จะทำให้เขามีความวิตกกังวล แล้วก็มีความรู้สึกสับสน บางคนก็มีความอับอายนะคะ ในการมีประจำเดือนเพราะไม่เข้าใจนะคะ วันนี้เราจึงมาทำความเข้าใจกันนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงของร่างกายนั้นมีอะไรบ้างในการมีประจำเดือนครั้งแรกค่ะ เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ และผู้ปกครองนำไปสังเกตบุตรหลานของเราในบ้านนะคะ แล้วก็คอยดูแลเขานะคะ สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับการมีประจำเดือนครั้งแรกนะคะ ที่สามารถสังเกตเห็นได้นะคะ สังเกตจากสัญญาณการแตกเนื้อสาวค่ะ ซึ่งก็มีด้วยกันหลายสัญญาณนะคะ หนึ่งก็คือพัฒนาการของหน้าอก โดยปกติแล้วนะคะ หน้าอกของผู้หญิงจะใช้เวลาหลายปีเลยค่ะ ในการพัฒนาให้เจริญเติบโตนะคะ แต่เมื่อเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นหรือว่าแตกเนื้อสาว ก็จะมีเนินอกที่เกิดขึ้น และเมื่อหน้าอกเกิดขึ้นแล้ว นั่นเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเด็กคนนั้นกำลังเข้าสู่วัยสาวแล้ว และประจำเดือนจะมาหลังจากมีหน้าอกนะคะ ประมาณ สองถึงสอง ปีครึ่งค่ะ สองนะคะ สัญญาณจากขนที่อวัยวะเพศ ผู้หญิงส่วนใหญ่นะคะ จะเริ่มมีขนที่อวัยวะเพศไม่นานหลังจากที่หน้าอกเริ่มโต และประจำเดือนนะคะ จะเริ่มมาภายใน หนึ่งถึงสอง ปีหลังจากที่มีขนที่อวัยวะเพศ อาจสังเกตเห็นขนใต้วงแขนในเวลาเดียวกันด้วยนะคะ สาม มีตกขาว เมื่อแตกเนื้อสาวนะคะ จะสังเกตเห็นว่ามีตกขาวสีขาว หรือว่าสีขาวขุ่นนะคะ ติดที่กางเกงใน และนั่นนะคะ เป็นสัญญาณบอกว่าคุณจะเริ่มมีประจำเดือนภายใน สองถึงสาม เดือนข้างหน้าสี่ค่ะ มีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว การเป็นประจำเดือนครั้งแรกของเด็กผู้หญิงนะคะ จะเริ่มเป็นหลังจากแตกเนื้อสาวในไม่ช้าค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะ ถ้าหากว่าเด็กๆนะคะ ตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว สูงขึ้นประมาณ สองถึงสาม นิ้ว นั่นเป็นสัญญาณบอกว่าเด็กนะคะ จะมีประจำเดือนในไม่ช้าค่ะ และนอกจากตัวที่โตขึ้นแล้ว เด็กก็จะมีสะโพกที่ผายออกด้วยค่ะ สังเกตจากอาการปวดประจำเดือนค่ะ เด็กๆนะคะ อาจจะมีอาการปวดท้องน้อยนะคะ ก่อนที่จะมามีประจำเดือนไม่กี่วันค่ะ บางคนนะคะ มีอาการปวดมาก ในขณะที่บางคนก็ไม่มีอาการปวดเลยค่ะ ซึ่งอาการปวดประจำเดือนนี้นะคะ ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน แต่ถ้าคนไหนที่มีอาการปวดประจำเดือน นั่นแสดงว่าคุณใกล้จะมีประจำเดือนแล้ว แต่ความรุนแรงของอาการปวดท้องประจำเดือนนะคะ จะค่อยๆลดลงเมื่ออายุมากขึ้นค่ะ สองค่ะ รับรู้ได้ถึงความอ่อนไหวของหน้าอกนะคะ ผู้หญิงหลายๆคนนะคะ จะมีความเปลี่ยนแปลงของหน้าอกเมื่อใกล้จะมีประจำเดือน เช่น มีอาการปวด บวม มีอาการเจ็บ หากว่าเด็กๆคนไหนมีอาการผิดปกติที่หน้าอกแบบนี้ นั่นแสดงว่าน้องๆใกล้จะมีประจำเดือนแล้วนะคะ สามค่ะ สังเกตจากอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ผู้หญิงบางคนจะมีอารมณ์ที่แปรปรวนก่อนวันที่จะมีประจำเดือนไม่กี่วัน แต่ก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ ก็ได้แก่อารมณ์เศร้า โกรธ หรือรำคาญ หงุดหงิดแบบแปลกๆ และความรู้สึกต่างๆเหล่านี้ก็จะดีขึ้นหลังจากที่มีประจำเดือนมา สี่นะคะ สังเกตจากสิวค่ะ จริงๆแล้วสิวนะคะ ก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะ โดยเฉพาะในวัยรุ่น เพราะว่ามีฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงนะคะ แต่สำหรับบางคนที่ไม่เคยเป็นสิวเลย หรือว่าเป็นสิวอยู่แล้วบ้าง ใกล้ๆจะมีประจำเดือนกลับว่าไม่เคยมีสิวแล้วมีสิวเกิดขึ้น หรือเคยมีสิวอยู่แล้วกะปริมาณสิวนั้นจะเพิ่มขึ้น นั่นก็เป็นอีกสัญญาณเตือนหนึ่งนะคะ ที่บ่งบอกว่าใกล้จะมีประจำเดือนค่ะ ห้านะคะ สังเกตจากอาการปวด สาวๆบางคนนะคะ อาจจะมีอาการปวดนะคะ บริเวณท้องหลังหรือท้องบวม ก่อนหรือหลังประจำเดือนคาดเดาจากอายุเฉลี่ยค่ะ อายุเฉลี่ยของเด็กหญิงไทยที่จะมีประจำเดือนครั้งแรกนะคะ จะอยู่ที่ สิบสองถึงสิบสี่ ปี แต่หลายคนนะคะ ก็อาจจะมีประจำเดือนครั้งแรกก่อนหรือหลังจากนั้นมากค่ะ อาจจะอยู่ในช่วง เก้าถึงสิบห้า ปีก็ได้ค่ะ เด็กผู้หญิงส่วนใหญ่นะคะ จะไม่มีประจำเดือนจนกว่าจะมีน้ำหนักตัวอยู่ที่ สี่สิบห้า กิโลกรัมแต่ถ้าหากว่าเด็กๆนะคะ แตกเนื้อสาวช้ากว่าเพื่อน ก็จะทำให้มีประจำเดือนช้ากว่าคนอื่นๆ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าหากว่าอายุ สิบห้า ปีแล้วยังไม่มีประจำเดือน หรือว่าแตกเนื้อสาวแล้วเริ่มมีหน้าอกแล้ว สาม ปีผ่านไปก็ยังไม่มีประจำเดือน แนะนำว่าควรปรึกษาแพทย์ค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราคาดเดาได้นะคะ ว่าเด็กนะคะใกล้จะเข้าสู่วัยรุ่นหรือยัง ก็คาดเดาจากพันธุกรรมค่ะเพราะพันธุกรรมนะคะ ก็จะถ่ายทอดสู่เด็กๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่พี่สาวมีประจำเดือนอายุประมาณเท่าไหร่ ก็จะคาดเดาได้ว่าเด็กคนนั้นก็จะมีประจำเดือนประมาณอายุเท่ากันค่ะ เคล็ดลับนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่คนในครอบครัวหรือแม้กระทั่งตัวหนูหนูเองนะคะ ในการมีประจำเดือนนะคะ หนึ่งเลยนะคะก็คืออย่าตกใจค่ะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติที่ต้องเกิดขึ้นกับผู้หญิงทุกคน สองนะคะ อย่าอายค่ะ ทั้งคุณพ่อคุณแม่คนในครอบครัวรวมทั้งตัวเด็กเองนะคะ ควรพูดคุยปรึกษากันเกี่ยวกับการมีประจำเดือนได้อย่างเปิดเผย ไม่ต้องอาย เพราะมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ สามนะคะ ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เกี่ยวกับการมีประจำเดือนค่ะ และประจำเดือนของทุกคนนะคะ มีความแตกต่างกันประจำเดือนของผู้หญิงส่วนใหญ่นะคะ เฉลี่ยจะอยู่ที่ ห้าถึงเจ็ด วัน แต่ถ้าหากว่าน้องๆมีประจำเดือนเป็นครั้งแรกนะคะ มันอาจจะมาเป็นเลือดเพียงไม่กี่หยด หรืออาจจะมากกว่านั้น มีสีแดงสดหรือสีแดงน้ำตาล ความแตกต่างเหล่านี้นะคะ ล้วนเป็นเรื่องที่ปกติไม่ต้องตกใจค่ะ ขอให้น้องๆทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรง มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือน การคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกันค่ะ